ครับสวัสดีครับเด้อมานี่กรีดยาง กรีดยางตอนดึกตีหนึ่งครับเนาะ ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง ครับตีหนึ่ง นี่ครับตีหนึ่งน้ำยาง ออกดีอยู่ นี่ เนาะ ไปอีกส่วนหนึ่งครับเนาะ ครับไป ไปไป กรีดคนเดียวมันก็ได้กรีดน้ำหน่อยเนาะ กรีดคนเดียวทำเอง โอ้นี่เขาได้ทำให้เฮาเนาะ ฝากกดติดตามผมกำลังใจด้วยเนาะโทรๆให้ผมแน่ติดตุติดตอกกับมี่ครับเนาะ ไม่ใช่กับมี่ทุกอย่าง เดินคนเดียวจะปลาครับ เดินเดียวครับเดินเดียว เอาครับจุดจุดก่อนเนาะจุดไปก่อนนี่ครับใส่เสร็จแล้วครับเรียบร้อยอ่ะไปได้ครับเนาะ ทำอย่างปกปกปก ไป อ่ะ พอ อ่ะ ใส่กระโปรงมานี่ครับเนาะ ใส่โปยาง ยังไม่ออก ออกก็ใส่เลนไหมเข้าไป เนาะ ขีดไปแล้วครับเนาะ ขีดไปแล้ว ทำอย่างคนที่ยุ่น ไปพอ เอานี่มึงเอาครับเนาะ อ่านี่ครับออกปุ๊บแล้วมัน ในการครับเนาะ หลายแถวครับเนาะ โอ้ยมันหอดง่ายครับเนาะ อ่ะขีดต่อ ออกแล้วครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยอ๋อ ขอบคุณมากครับเนาะ ครับ อ่ะขีดต่อมัน เบื้องขาครับเนาะ เอาครับหาโปกันเนาะนี่โปอยู่นี่ครับเนาะ โอ้ปากกะหกหก ไม่ได้ทางปากออกเนาะ นี่ อ่า ไปอยู่รอดหลังครับรอดหลังก่อนเนาะ ผมกรีด นี่ครับรอดหลังครับมาดูครับ เออออกดีอยู่ครับเนาะนี่ น้ำยางเนาะ นี่ หนึ่งยอดหลัง นี่ครับเนาะ หนึ่งยอดหลัง น้ำยางออกดีไหม ก็ค่อยออกดีเนาะน้ำยาง เอา พอถึงปูเนาะ มันก็ ยังนึงเนาะ อืมออกดีก็เนาะอย่างเนาะ ได้การอยู่ครับ อ่าสำคัญเนาะฝากกดติดตามเนาะแก่ครับเนาะวันนี้กรีดยางกันขึ้น โอ้เสร็จแล้วครับเนาะ อ่ะ น้ำยางออกดีอยู่